สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนค่ะ
พี่โอค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการเรื่องง่ายๆกับกันขโมย Bosch
กับการใช้งานตู้ B Series ด้วย Keypad B915 ค่ะ
วันนี้นะคะเปียวจะมาแนะนำวิธีการเปิดปิดระบบค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราติดตั้งระบบแล้วนะคะ หากเราต้องการใช้งานเนี่ยเราต้องมีการทำการเปิดระบบก่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีผู้บุกรุกเกิดขึ้นเนี่ยมันถึงจะแจ้งเตือนนะคะ กรณีที่เราไม่ต้องการใช้ระบบเราก็จะทำการปิดระบบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดปิดระบบกันเลยนะคะ ไปค่ะ การเปิดปิดระบบด้วย Keypad B915 การเปิดระบบ เมื่อระบบขึ้นข้อความ A1 off และสัญลักษณ์ Path on or on เป็นสีเขียว หมายถึงพร้อมเปิดระบบ ให้ทำการใส่รหัสผู้ใช้งาน และกด Enter ระบบจะขึ้นหน่วงเวลาเพื่อให้เดินออกจากพื้นที่ตรวจจับ ระบบจะขึ้น A1 All on Delay หมายถึงเปิดระบบแบบ All on สำเร็จ การปิดระบบ ใส่รหัสผู้ใช้งาน และกด Enter ระบบจะขึ้นข้อความ A1 off หมายถึงปิดระบบสำเร็จ ค่ะ และนี่ก็คือวิธีการเปิดปิดระบบนะคะ หากใครมีคำถามรบกวนคอมเมนต์ใต้ด้านล่างเลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ